อ่ะมาเร็วๆเลยชุดนี้นะครับ มาใหม่นะครับ วันนี้ก็กล่องใหญ่นะครับ บอกเลยมีพระน่าจะพระองค์ใหญ่นะครับกล่องมาดูว่าได้อะไรมาบ้างนะครับ มาแกะเลย แกะเลย โอ้โหใส่กล่องมาเลยนี่ว่า พรวยรุ่นแรกนะครับ สวยมากเลย นี่ โอ้สวยจริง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 สวยกว่าที่คิดอีก หลวงพ่อรวยวัดตะโกรุ่นแรกปีสองสี่เก้าแปดนะครับสวยมาก สวยมากผิวคือแบบว่าหืมอย่างนี้นะสุดเราแท้ดูง่ายด้วย เนี่ย อ่านี่นี่นี่สวยด้วยสวยสวยจริงสวยจริง ไม่ผิดหวังตรงนี้มา ไปเมื่อกี้นะครับอันนี้แล้วกันนี่อ่ะ มา ไวๆเลยไวๆเลย ทีเด็ด อันนี้หลวงปู่กรายนะครับข้างหลังเขาเขียนเลยหลวงปู่กรายนี่พศสองสี่กว่าสองสี่เก้านี่เขียนเดี๋ยวของเขียนไว้เลยเป็นหลวงพ่อเลยนะครับแต่พระสมบูรณ์ดีสวยดีด้วยนะครับเลี่ยมเก่ากึกเลยแต่พระแท้ดูง่ายนะ แท้ดูง่ายเลยสวยด้วยแล้วก็องค์นี้นะครับจะเป็นอ่าสะดุ้งกลับกลับร้ายกลายเป็นดีนะครับบอกเลยว่าองค์นี้ได้สวย องค์นี้ได้สวยจริงๆนี่ ผมเจอไม่สวยไม่เอามาเลยนะ อืมเจอมีจังหวะอย่างวันนี้เจอองค์หนึ่งนะไปงานประกวดใหญ่ครับเจอองค์หนึ่ง หน้าหน้ากระเถาะไปแต่ว่าที่เหลือสมบูรณ์มาเลยนะก็เลยไม่เอามาแบ่ง แต่จริงๆพระแท้แบ่งบูชาได้นี่แหละแต่ว่าผมอยากเอาของสวยให้พี่เอออย่างนี้คือกิฟเลย กิฟเลยดีกว่า เนี่ยยันยันยันหายากนะสะดุ้งกลับลังยันเนี่ย นี่ นี่พระสวยครับอันนี้สมบูรณ์เลยโอ้โหนี่ห้ามาให้นะครับหลวงพ่อรวยวัดตะโกรุ่นแรกนี่ นี่ กิฟเลยสวยจริงสวยจริงสวยกว่าที่คิดด้วย อืมในรูปว่าสวยแล้วตัวจริงสวยกว่า โอ้โหน่าใช้ดีครับแบบนี้ อ่ะนี่นะครับก็จะเป็นหลวงพ่อรวยวัดตะโกรุ่นแรกปีสองสี่เก้าแปดนะครับหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามเป็นพิมพ์สะดุ้งกลับหลังยัน นี่ปี ปีสองพันห้าร้อยครับพิมพ์หน้าตาชัดคมชัดเลยพระสวยเราได้หลังยันด้วยหายากมาก นี่อ่าส่วนองค์นี้หลวงปู่กล้ายหลวงปู่กล้ายนะครับเป็นขุนแผนที่มีผสมมวลสารอ่าขุนแผนบ้านกลางด้วยนะครับและในสายหลวงพ่อกวยเล่นกัน อ่าเพราะมีประสบการณ์มากมายส่วนใหญ่จะแคล้วคลาดนะครับแล้วก็ยัง ได้เมตตามหาเสน่ห์ด้วยนะครับของขุนแผนรุ่นนี้นะครับนี่ประสบการณ์เลยพี่ เล่นกันเล่นกันไม่แพ้ขุนแผนหลวงพ่อกวยเลยอะ <laughs> เนี่ยจริงๆหลวงพ่อกลายนะครับแล้วพิมพ์สวยงามอ่ะพระรวยเอาแค่ สองพัน กว่าพอ นี่ผมบอกให้ฟอร์มนี้ต้องมี สามพันห้าร้อย ขึ้นนะครับ ฟอร์มเนี้ยในเว็บเปิดเป็นหมื่นนะจะบอกให้เออไวๆเลยเนี่ยฟอร์มสวยกีบเลยส่วนอันนี้นะครับเคยแบ่งแรงๆอยู่ สามพันห้าร้อย ผมให้พิเศษเอาไม่ถึง เอาไม่ถึงสามพันแล้วกันเออรีบทักมาแบ่งให้ส่วนอันนี้ปลูกได้นะครับเดี๋ยวขอส่งให้พี่ชายก่อนเพราะพี่ชายสั่งไว้นะ นะแต่ว่าถ้าใครสนใจก็ลองทักมาก็ได้เพื่อแบบว่าพี่ชายเขาได้แล้วหรือยังไงนะครับเพราะว่าเขาสั่งไว้นานแล้วเพิ่งได้มานะครับเอา ผมปกติมันจะแบ่งอยู่ไม่เกินสามพันนะไม่เกินสามพันพอ อ่าสองพันกว่าพอคุ้มๆอ่ะใครชอบรีบทักราคาชุดนี้นะครับก็พระผมเน้นแท้สวยมาไวไปไวครับ